ความเป็นสากลในครั้งที่แล้วอาจารย์สอนไปมีความเป็นสากลอยู่ 3 รูปแบบ ซึ่งความเป็นสากลตัวนี้มันจะส่งผลกระทบต่อการ ที่จะทำให้ธุรกิจต่างๆ มันมีการดำเนินงานในประเทศ มันอาจจะไม่เพียงพอ มันอาจจะต้องมีการดำเนินงานที่ขยายการทำธุรกิจออกไปทั่วโลก หรือเหตุผลต่างๆ ก็คือเรื่องของความเป็นสากลทิศทางต่างๆ มันอาจจะมีเรื่องของอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของตัวตลาดสากลตลาดสากลในที่นี้จำได้ไหมเอ่ย เรื่องของทิศทางของ IT เรื่องของสารสนเทศมันมีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจในยุคปัจจุบัน ลูกค้าผู้คนส่วนใหญ่มองเห็นสิ่งของหรือตัวสินค้าได้จากสื่อ ทางอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียทิศทางผู้บริโภคจะเห็น คนญี่ปุ่นมีอะไร ผลิตอะไรอันใหม่ คนในไทยอย่างพวกเราก็จะเห็นว่าเทรนด์การบริโภค เทรนด์การใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่น หรือทางอเมริกาเขาก้าวหน้าอะไรไปอย่างไร และก็ทำให้เกิดกระตุ้นความต้องการที่อยากจะได้สินค้าหรือบริการแบบนั้น ให้เหมือนกันกับคนที่อยู่ต่างประเทศ โทรศัพท์ออกใหม่ซัมซุงออกใหม่ iPhone ออกใหม่ เนาะซัมซุง รุ่นใหม่มา เปิดตัว ฉายทางอินเทอร์เน็ต สมมติมีคลิปวิดีโอ มีไวรัลต่างๆ ก็กระจายแป๊บเดียวใช้ Facebook โซเชียลมีเดียทำให้เกิดตลาดมีความกว้างขวางหรือขนาดใหญ่มากขึ้น ทีนี้ความเป็นสากลที่เป็นตลาด แนวโน้มที่มันสำคัญก็คือผู้บริโภคมีทิศทางการบริโภคเป็นแนวเดียวกันโคคาโคล่าซื้อที่ไหนอาจารย์ก็เคยบอกไปแล้ว เหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิม กระป๋องสีแดงขวดเนาะบรรจุขวดบรรจุในกระป๋องรสชาติเหมือนกัน ซื้อ KFC ได้ทำการบ้านทำงานครั้งที่แล้วไป ตรงไหนอย่างไรต่างกันตรงสูตรนิดหน่อยปรับให้เข้ากัน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะมีไก่ทอด โดยส่วนใหญ่จะมองเห็นแมคโดนัลล์เห็นตัว M สีเหลือง มองโลโก้รู้เลยทันที นี่คือความเป็นสากลการบริโภคคล้ายคลึงกัน ต่อมาก็จะทำให้เกิดตัวผลิตภัณฑ์สากล ที่บอกไปแล้ว ตลาดมันมีกว้างขวางขนาดใหญ่ จึงเกิดเป็นส่วนของผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นตัว product ซื้อหาที่ไหนก็ซื้อหาได้ง่าย เห็นก็เห็นได้ง่าย และก็รู้จักได้ง่ายทุกคนในโลกล้วนรู้จักเป็นอย่างดี ต่อมาสุดท้ายคือเรื่องของการผลิตที่เป็นสากล มีการแลกเปลี่ยนทรัพยากรกัน ตรงไหนทวีปไหนมีสัดส่วนทรัพยากรที่ จุดแข็งก็คือมาก เช่น เอเชียมีทรัพยากรทางธรรมชาติค่อนข้างเยอะ ก็จะนำมาผลิตเป็นน้ำมันป่าไม้และธาตุและนำออกไปขายให้กับประเทศอื่น ๆ ที่เขาขาดแคลนหรือเขาอยากจะต้องการ สหรัฐอเมริกามีการผลิตเรื่องของไอทีนวัตกรรมที่ค่อนข้างดีก็ส่งออกนวัตกรรม ส่งออกเทคโนโลยี หรือเอาวิศวกร กระจายไปยังประเทศต่างๆ นี่คือการแลกเปลี่ยนซึ่งพึ่งพาซึ่งกันและกันในการผลิต ซึ่งในตัวนี้ทั้งกระบวนการตลาด กระบวนการตัวของผลิตภัณฑ์ แล้วก็การผลิตอาศัยเรื่องของโลจิสติกส์และ supply chain ของเราเข้ามา เคลื่อนย้ายบุคคล เคลื่อนย้ายตัวสินค้าให้เข้าไปยังทุกประเทศทั่วโลกได้ บทที่แล้วก็ยังกล่าวถึงทิศทางต่างๆ ในการดำเนินธุรกิจที่มันเป็นแนวโน้มจำแนวโน้มเอเชีย แนวโน้มยุโรป แนวโน้มสหรัฐตัวอเมริกาเนาะแอฟริกา ล้วนแล้วแต่มีส่วนสำคัญ ทีนี้มาในบทที่ 2 ของเราในวันนี้ หัวข้อของเราบทนี้ให้เรียนรู้เนาะเนื่องจากเรารู้เรื่องของความเป็นสากลไปแล้ว ทิศทางการดำเนินธุรกิจและความสำคัญของธุรกิจระหว่างประเทศ แน่นอนมันไม่ได้จำกัดเพียงแค่การดำเนินงานในประเทศเท่านั้น ปัจจุบันมันก็มีการ ทำธุรกิจในต่างประเทศ เนื่องจากมันมีหนึ่งส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของโลกาภิวัตน์โลกาภิวัตน์ทำให้ทุกๆประเทศติดต่อเชื่อมโยงกันได้อย่างง่ายสามส่วนเมื่อกี้ตัว ตลาดสากล ผลิตภัณฑ์สากล แล้วก็การผลิตสากล มันทำได้เนื่องจากทุกๆประเทศมีการเชื่อมโยงกัน ทีนี้ในบทนี้ของเราหัวข้อของเราอาจารย์ให้ชื่อบทไว้ว่า International Business Environment Environment นี่คืออะไรเอ่ย แปลความนิดนึง ใครได้บ้าง แปลว่าอะไร ได้อยู่แล้วแหละ สิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อม ถ้าแปลความทั้งหมด 3 คำนี้ก็คือ สภาพแวดล้อมของธุรกิจระหว่างประเทศ เราจะดำเนินการทำธุรกิจต่างๆ เราทำได้อย่างไร ตรงนี้ลองนึกภาพตามดู เวลาเราจะดำเนินธุรกิจในประเทศต่างๆ หรือเราจะไปทำโลจิสติกให้เขาเนี่ยในประเทศต่างๆ ลูกค้าอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือถ้ามองมุมมองของเรา เรามองง่ายๆ สมมติโตโยต้าลองวิเคราะห์ดู สมมติพวกเราเปลี่ยนตัวเอง เราเป็นคนญี่ปุ่น เราเป็นโตโยต้า เรามอง สภาพแวดล้อมระหว่างประเทศ เราอยากจะดำเนินธุรกิจในประเทศไทย เราดำเนินธุรกิจในประเทศไทย อยากจะทำให้มีตลาดในประเทศไทยที่เป็นผลิตภัณฑ์สากลก็คือเอารถยนต์เข้ามาโตโยต้าถือเป็นผลิตภัณฑ์สากลหนึ่งชนิดก็คือตัวของยานยนต์เรามองเมื่อไหร่ เห็นแล้วเนี่ย สัญลักษณ์โลโก้วงลีลีตรงนี้รู้เลยว่าเป็นโตโยต้ามีการวางจำหน่ายทั่วโลกอ่ะลองมองกลับกัน วันนี้เราจะได้เรียนรู้กันสภาพแวดล้อมทั้งหมดตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เราเป็นคนญี่ปุ่นเราเป็นโตโยต้าเราลองมองสภาพแวดล้อมของประเทศไทยซิลองช่วยอาจารย์นิดนึงแค่เริ่มต้นตรงนี้เราน่าจะพอมองเห็น วันนี้เราจะได้เรียนหลักการต่างๆ การเมืองของประเทศไทยอ่ะ ตอนนี้เราเป็นคนญี่ปุ่นเรามองประเทศไทยลองนึกภาพดูเวลาเขามองเราเรามองตัวเราเราเป็นยังไงการเมืองดีไหมตอนนี้ มีผลกระทบอย่างไรต่อธุรกิจการเมืองจะมีผลสำคัญเลย หัวข้อที่สำคัญ หัวข้อแรก การเมืองจะมีส่วนสำคัญในการดำเนินธุรกิจ ดังนั้นเราต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางด้านการเมืองเป็นอันดับที่หนึ่งการเมืองตัวนี้ภาษาอังกฤษใครรู้บ้างว่าคืออะไรเอ่ย การเมืองภาษาอังกฤษยังไม่รู้ไม่เป็นไร ตัวนี้คือตัว P ตัวแรกเนาะ political หรือการเมือง ต่อมาสภาพเศรษฐกิจประเทศไทยเศรษฐกิจเป็นอย่างไร ดีไหม ดีไม่รู้เลยค่ะเนาะอาจจะวัดจาก GDP อาจจะวัดจากพวกราคาข้าวของ การใช้จ่ายของคน สังคมล่ะสังคมประเทศไทยเราเป็นอย่างไร สังคมเป็นยังไงตอนนี้ ไม่รู้ยังไม่รู้เลยค่ะ อาจารย์ยังไม่บอกเลยว่ามันคืออะไร ไล่ไปในลักษณะแบบนี้ซึ่งที่อาจารย์จั่วหัวมาไว้ว่าเราจะดำเนินธุรกิจให้กับประเทศไหน เราจะต้องมองประเทศนั้นโดยอาศัยหลักการต่างๆ ของวันนี้เนี่ยแหละ เช่นถ้าเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเราเป็นคนญี่ปุ่น เรามองประเทศไทยอย่างไร เราก็มองลักษณะของสภาพต่างๆ การเมืองเศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม และตัวบทกฎหมายของประเทศไทย หรือถ้าเราเป็นคนไทยกลับกัน เรามอง ประเทศสหรัฐอเมริกา อยากจะเข้าไปส่งออกนำเข้ากับประเทศสหรัฐอเมริกา เราก็ดำเนินการมองดูเลยว่าตัวบทกฎหมายเรื่องของการเมืองตัวเศรษฐกิจของประเทศอเมริกาเป็นอย่างไร โดยอาศัย เครื่องมือของเราในวันนี้ ลองมาดู อันแรกก่อนสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศในยุคปัจจุบันอย่างที่บอกมีคำคำหนึ่งก็คือเรื่องของโลกไร้พรมแดน ทุกคนติดต่อสื่อสารกันได้อย่างง่ายดายธุรกิจก็ดำเนินการได้อย่างง่ายขึ้น ซึ่งการที่จะเข้าไปดำเนินธุรกิจมันมีเหตุผลต่างๆ ก็คือเรื่องของโลกาภิวัตน์แล้วก็เรื่องของความเป็นสากล ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้ ผู้บริโภคหรือประชาชนสามารถเลือกซื้อสินค้าได้อย่างง่ายขึ้น ข้อมูลข่าวสารที่มันมีความเหมือนกัน และมีความรวดเร็วตรงนี้มันเป็นผลที่สำคัญต่อการดำเนินธุรกิจ พฤติกรรมการเลียนแบบ สินค้าและบริการที่มันคล้ายคลึงกัน เราจะสามารถเข้าไปดำเนินธุรกิจได้อย่างไร โดยขั้นตอนตรงนี้ธุรกิจมีการดำเนินการระหว่างประเทศโดยอาศัย3หัวข้อตรงนี้ ลองคิดภาพตามอาจารย์ดู สภาพแวดล้อมในประเทศที่เริ่มกิจการ สมมติอาจารย์ให้โจทย์ว่าตอนนี้เราเป็นสัญชาติไทยบริษัทที่เราจัดตั้งขึ้นในประเทศไทย กำลังจะดำเนินการทำธุรกิจกับสหรัฐอเมริกา อาจารย์บอกว่าวิเคราะห์สภาพแวดล้อมในประเทศที่เริ่มกิจการ ประเทศตรงนี้จะหมายถึงประเทศไทยหรือสหรัฐอเมริกา ประเทศที่เริ่มกิจการ เราเป็นสัญชาติไทยกำลังจะเข้าไปที่อเมริกา ดังนั้นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ประเทศที่เริ่มกิจการตรงนี้จะต้องดูตัวของเราเองก่อนก็คือประเทศไทย มองภาพรวมเลยว่าประเทศของเราเป็นอย่างไร มีหลักการอย่างไร การเมืองเป็นอย่างไร เศรษฐกิจเป็นอย่างไร สังคมเป็นอย่างไร ที่อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่ต้นคาบเมื่อกี้ไล่ลำดับดู และมันจะมีผลต่อประเทศที่ขยายกิจการออกไปอย่างไร โจทย์ของอาจารย์ก็คือเราเป็นคนไทยจะไปทำธุรกิจกับสหรัฐอเมริกา อันแรกจะเป็นประเทศไทยมองตัวเอง อันที่สองจะมองอเมริกา ว่าแต่ละอย่างของไทยกับอเมริกามันเข้ากันได้ไหม การเมืองไทยปัจจุบันกับอเมริกามันเป็นทิศทางเดียวกันไหม กฎหมายประเทศไทยตั้งขึ้นมากับประเทศอเมริกาตั้งขึ้นมามีกฎหมายเกี่ยวกับการค้าขายหรือการลงทุนอย่างไรบ้าง บางอันก็เอื้อต่อกัน บางอันก็ไม่ได้เอื้อต่อกัน บางอันจับมือเป็นเขตความร่วมมือทางเศรษฐกิจ บางส่วนก็มีข้อกีดกันทางการค้าเกิดขึ้น เราดูสองอันว่าต้นทางกับปลายทางสภาพแวดล้อมทั้งหมดในวันนี้ที่เราจะเรียนกันเนี่ยมันจับมือแล้วมันเข้ากันได้อย่างไรบ้าง และอันสุดท้ายก็คือดูสถานการณ์ในปัจจุบัน ปีนี้ 2018 มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างตั้งแต่ต้นปียันปลายปี ตัวอย่างที่สำคัญก็คือสถานการณ์ระหว่างประเทศ เราจะเห็นหลาย ๆ ประเทศเริ่มมีความร่วมมือที่ดีต่อกัน จากที่เคยตีกันก็จับมือกัน เช่นเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เป็นไงเอ่ย เริ่มไม่รู้เป็นภาพสร้างขึ้นมาหรือเปล่าหรือเป็นความเป็นจริง ก็เริ่มมีการเจอกันที่พรมแดน เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ผู้นำสองประเทศมาเดินทางมาหารือ หรือทิศทางปัจจุบันเกี่ยวกับประเทศมหาอำนาจ ปัจจุบันใครเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเอ่ย
โดนัลด์ดัก
บารัก ไม่ใช่และเก่าไป
โดนัลด์ดัก
โดนัลด์ทรัมป์สถานการณ์ระหว่างประเทศตอนนี้เป็นอย่างไร ทิศทางเรื่องของการทำสงครามมีอยู่ไหม ลักษณะต่างๆ ดูตนเอง ดูประเทศของเรา ปรับให้เข้ากันกับประเทศที่เราจะดำเนินการทำธุรกิจ
โดนัลด์ดักหรือเปล่าอ่ะ
ดูว่ามันเข้ากันหรือมันไม่เข้ากัน เราอาจจะไปปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายนอกได้ค่อนข้างยาก จะให้เราไปเปลี่ยนเรื่องของการเมืองของประเทศเขาคงไม่ได้ เราก็มาดูว่าตัวของเราเป็นแบบไหน ก็ดูตัวของประเทศเขา และเอาสถานการณ์ระหว่างประเทศที่เป็นปัจจุบันมา บางทีบางคนทำธุรกิจกับเงิน ก็ดูเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนตลาดหุ้น บางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกส์เป็นการขนส่ง อาจจะเอาสถานการณ์เรื่องของน้ำมันราคาน้ำมันโลกมาดูว่าเนี่ยนำเข้าส่งออกเนี่ยมันกระทบกับราคาน้ำมันเอาไปเติมเรือเครื่องบินอย่างไร หรือสถานการณ์เรื่องของการติดต่อสื่อสารเทคโนโลยีต่างๆคำว่าสถานการณ์ระหว่างประเทศตรงนี้มันจะรวมทั้งหมด มันจะรวมทั้งหมดขึ้นอยู่กับเราจะพิจารณาอะไรและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มันมีอะไรที่เป็นประเด็นน่าสนใจบ้างในยุคปัจจุบัน ซึ่งสถานการณ์ระหว่างประเทศในแต่ละปีบางทีตื่นเช้ามา ราคาทองคำลงราคาค่าเงินปรับขึ้น เราจะต้องดูวันต่อวันวันต่อวันทิศทางตรงนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะทวนอีกทีหนึ่งดูประเทศตนเองปรับให้เข้ากันกับประเทศที่จะไปทำธุรกิจและก็ประกอบกับสถานการณ์ระหว่างประเทศที่เป็นรายวันหรือรายปีหรือในยุคนี้เขามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเราต้องปรับให้เข้ากันซึ่งแต่เดิมเนาะธุรกิจต่างๆมีการปรับเปลี่ยนถ้ามองในตำราอันเก่าๆจะมีตัวการพิจารณาอยู่4ปัจจัยที่สำคัญซึ่งอันนี้เป็นในอดีตตัวแรกก็คือการเมืองและกฎหมายเขาจะรวมอยู่ด้วยกันตัวนี้ก็คือ political ตัว P อ่ะต่อมาเป็นปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจที่เราจะต้องดูตัวนี้ตัว economic ตัว E ต่อมาสังคมและวัฒนธรรมตัว S social และเทคโนโลยีคือตัว T อ่ะสไลด์นี้คือเป็นอดีตแต่สมัยก่อน4ตัวเนี้ย4ปัจจัยตัวเนี้ยหรือ4สภาพแวดล้อมตัวเนี้ยก็มีความเพียงพอ สมัยก่อนมีความเพียงพอเนาะอีกครั้งหนึ่งก็คือสมัยก่อนแต่ในปัจจุบันยังต้องมีการพิจารณาสภาพแวดล้อมเพิ่มเติมอันนี้แต่ก่อน เพิ่มเติมให้หนูในสไลด์นี้ก็ได้หนูเขียนเพิ่มเติมเข้าไปยังมีอีก2หมวดหรือ2ปัจจัยที่จะต้องเพิ่มเติมก็คือตัว E อาจจะมองไม่เห็น environment เขียนได้ไหมเอ่ยตรงนี้ E N V I R O N M E N T environment แปลว่าสิ่งแวดล้อมและอีกอันหนึ่ง legal ก็คือกฎหมายถ้าใครไม่ทันจะย้อนไปในสไลด์เมื่อกี้นี้ก็ได้เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้เนาะทั้งหมดแต่เดิมมีแค่ PEST ปัจจุบันณปัจจุบัน 2018 จะต้องบวกอีก2ตัวอักษรก็คือตัวหน้า E และ L ทั้งหมด แต่ก่อนเรียก PEST ตอนนี้เติม EL เข้าไป PESTEL PESTEL นี่คือเครื่องมือในการวิเคราะห์การดำเนินธุรกิจเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกเป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้แต่เราจะต้องนำมาพิจารณาด้วยในการดำเนินธุรกิจมองตั้งแต่แรกเลย political ตัว P ก็คือการเมืองมองเข้าไปการเมือง
แต่ว่าสิ่งแวดล้อมมานั้น
economic เศรษฐกิจ S คือ social สังคม T คือเทคโนโลยี E ตัวนี้คือ environment
เนี่ยคำแรก
สภาพแวดล้อมด้านสิ่งแวดล้อมพวกอะไรอธิบายง่ายๆก็คือ
ที่คือ
สภาพอากาศการปล่อยก๊าซพิษปล่อยแก๊สพิษสู่ชั้นบรรยากาศสู่แหล่งน้ำการดำเนินธุรกิจที่ต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมสุดท้ายก็คือตัวบทกฎหมายตัว L LEGAL legal แปลว่าตัวบทกฎหมายกฎหมายของเราเนาะทั้งหมด ใช้ PEST ไม่พออ่ะอาจารย์ขยายความมาในสไลด์นี้คล้ายๆกับสไลด์นั้นแหละ แตกตัวออกมาอีก 2 ส่วน ถ้าเรามองไปในสไลด์ที่แล้วย้อนไปอันนี้สไลด์นี้สไลด์นี้ก่อน อันนี้ในสไลด์หนูมีอยู่ ปัจจัยทางด้านการเมืองและเขาจะบวกเรื่องของกฎหมายมาด้วยในอดีต แต่ในปัจจุบันจะมีการแยกตัวบทกฎหมายขึ้นมาอยู่ด้านล่าง เป็นตัวที่สำคัญ ตรงนี้ปัจจุบันจะเป็นแบบนี้ 6 ตัวอักษร 6 ปัจจัย การเมืองเศรษฐกิจสังคม เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมและกฎหมายอาจจะเขียนเพิ่มเติมตรงไหนก็ได้เอาให้เราเข้าใจอ่ะมันเพิ่มตัวนี้มาคือตัว E environment และตัว L กฎหมาย จากที่เป็น PEST 4 ตัวอักษร PEST บวก E และบวก L เป็น PESTEL ตัวบท กฎหมายเพิ่มเติมขึ้นมา และตัวสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย นี่คือยุคปัจจุบันที่เราจะต้องให้ความสนใจด้านสิ่งแวดล้อม และตัวบทกฎหมายในลักษณะที่เขามีตราขึ้นมาใหม่ ๆ ตัวบทกฎหมายบางประเทศก็งอกขึ้นมา มีการตราตัวบทกฎหมายขึ้นมาใหม่ทำให้กระทบกับการดำเนินธุรกิจ เรามาดูสภาพแวดล้อมทางด้านการเมืองอันแรกก่อน ตัว P ตัวนี้political นี่คือตัวอักษรตัว P ตัวแรกใน PESTEL ของเราเนาะอันนี้ก็คือตัวแรก ให้เราเข้าใจในสภาพแวดล้อมทางการเมืองทำไมเราต้องพิจารณาตรงนี้ เหตุผลที่สำคัญที่อาจารย์ให้ดู สไลด์นี้อาจารย์มีตัว สีเข้มๆทำตัวหนาแล้วก็มีขีด การเมืองตรงนี้มีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจมากที่สุด เวลาเราจะเข้าไปลงทุน เข้าไปดำเนินธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการหรือทำด้านโลจิสติกส์การเมืองมันจะมีการเป็นการกำหนดทิศทางการดำเนินธุรกิจ มีหนึ่งคำก็คือ political risk หรือการลดความเสี่ยงทางการเมือง สถานการณ์ต่างๆ การเมืองมีผลมาจากอะไร ระบบการปกครองระบบการปกครองที่เราจะเคยได้ยินอยู่ก็จะมีประชาธิปไตยหรือคอมมิวนิสต์จริงๆแล้วมีมากกว่านี้ ตัวบุคคลที่มีอำนาจตรงนี้ก็คือใครบ้าง ผู้นำนักการเมืองเนาะอาจจะเป็นนักการเมืองเช่นนายกรัฐมนตรีในภาพรวม หรือเข้าไปในเขตท้องที่ก็อาจจะมีนักการเมืองท้องถิ่นอยู่ด้วยในประเทศต่างๆ นโยบายรัฐบาลเขาส่งผลอย่างไรเป็นบวกหรือเป็นลบต่อนักธุรกิจชาวต่างชาติ เราจะมองในมุมมองของเอาการเมืองให้ปรับให้เข้ากันกับธุรกิจ รัฐบาลตั้งกฎอะไรมาบ้าง ธุรกิจจะเข้าไปแล้วดำเนินการได้อย่างไร เป็นเชิงบวกหรือเชิงลบ มีข้อเขาต้อนรับเราหรือเขาเป็นข้อห้ามเรา เราก็พิจารณาดู เรามาดูระบบการเมืองอาจารย์ได้แบ่งเอาไว้ เมื่อกี้พูดไปแล้วหนึ่งเลยระบบที่ทุกคนต้องการหรือทุกๆประเทศ อยากให้เป็นระบบแบบนี้ก็คือหนึ่งประชาธิปไตย ระบบนี้ก็จะเป็นระบบที่ทุกๆคนมีสิทธิ์มีเสียงด้วยความอธิบายด้วยความง่ายดายก็คืออิสระเสรีและทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเสมอกันเท่าเทียมกันเรื่องของการแสดงออกเรื่องของการแสดงความคิดเห็นเรื่องของการดำเนินธุรกิจการจัดตั้งองค์กรสิทธิต่างๆในการตรวจสอบข้อมูลของภาครัฐอันนี้เป็นอิสระเสรีซึ่งถ้ามีการกระทำผิดก็จะมีระบบยุติธรรมหรือระบบศาลเนาะที่ให้ความเป็นธรรมได้ในระบบการเมืองแบบประชาธิปไตย โดยส่วนใหญ่ การเลือกตั้งเนาะประชาธิปไตยเขาเลือกตั้งกี่ปี4 ปีและ พรรคการเมืองหรือผู้นำคนนั้นดำรงตำแหน่งได้ติดต่อกันเท่าไหร่เอ่ย4 ปีแน่นอนรอบนึงแล้วก็บวกอีก4 ปีติดต่อกันได้แค่ได้ทั้งหมด8 ปีถ้ายาวนานที่สุดก็คือ2 สมัย อันนี้คือระบบประชาธิปไตย ประเทศที่เป็นต้นตำรับก็คือประเทศอะไรเอ่ย สหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสแบบเนี้ยเนาะในลักษณะแบบนี้ซึ่งระบบเนี้ยก็จะเป็นระบบที่สำคัญแต่ก่อนของเราก็ยังมีประชาธิปไตยปัจจุบันเราเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราว่ากันเนาะเดี๋ยวเราว่ากันอันที่2ระบบรวมอำนาจระบบการเมืองอาจารย์แบ่งเป็น2ส่วน1ก็คือประชาธิปไตย2คือระบบรวมอำนาจแต่ในระบบรวมอำนาจจะมีตัวสีแดงตัวเนี้ยอาจจะเขียนไว้ว่า 2.1 หรือแล้วแต่เรา ระบบรวมอำนาจมันจะมีระบบที่1เลยก็คือระบบคอมมิวนิสต์ตรงกันข้ามกับประชาธิปไตยโดยสิ้นเชิง การที่มีประชาธิปไตยคือมีอิสระเสรีในการออกสิทธิ์ออกเสียงระบบคอมมิวนิสต์ตัวนี้ก็คือเป็นยังไง ริดรอนสิทธิ์ไม่ได้ริดรอนสิทธิ์หรอกรัฐบาลจะเข้ามารวมทุกๆอย่างเอาไว้อยู่ภายใต้การดำเนินงานของรัฐบาล มาจากศูนย์กลางโดยส่วนใหญ่ก็จะยึดจากผู้นำประเทศ โดยส่วนใหญ่คอมมิวนิสต์ที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คืออะไรเอ่ยจีนบ้างละเกาหลีเหนือบ้างตรงนี้ก็จะเป็นระบบคอมมิวนิสต์ต่อมาเป็นระบบที่ใช้ผู้นำทางศาสนาอันนี้จะใช้หลักบัญญัติทางศาสนาเข้ามา โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทบัญญัติทางศาสนาอิสลามในประเทศตะวันออกกลางที่เราจะเห็น โดยส่วนใหญ่ก็จะมีข้อห้ามนำหลักการปฏิบัติตนทางศาสนามาผนวกกับการเมืองเช่นข้อห้ามเรื่องของการทำธุรกิจสีดำอาจารย์พูดแบบนี้สุราบุหรี่ธุรกิจพวกลามกอะไรแบบนี้ที่จะนำเข้าส่งออกกันเข้าไปก็จะโดนห้ามหรือเรื่องของการดำเนินธุรกิจที่จะว่าจ้างเพศหญิงเพศหญิงเช่นผู้หญิงไปเป็นหัวหน้างานการกดขี่ของเพศผู้หญิงเนี่ยจะโดนบ่อยครั้งในตะวันออกกลางแบบเนี้ยเอาศาสนาเข้าไปเป็นการเมืองด้วย ต่อมาอีกหนึ่งส่วนก็คือผู้นำเผ่าอันนี้จะเป็นเรื่องของ ประเทศทางแอฟริกา ซิมบับเวต่างๆแบบนี้ประเทศโซนอเมริกาแอฟริกากลางในป่า ชนเผ่า ผู้นำเผ่าจะถูกตั้งตนขึ้นมาเป็นผู้นำทางการเมืองหัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าเผ่า อันนี้ก็จะมีลักษณะการเมืองแบบนี้ สุดท้ายก็คืออำนาจนิยมฝ่ายขวาแบบ นิยมฝ่ายขวา วงเล็บสั้นๆตีความง่ายๆก็คือคล้ายๆกับประเทศไทยในปัจจุบัน จะถูกริดรอนสิทธิทางการเมืองก็คือยังไม่เห็นว่ามีการเลือกตั้งต่างๆ และ การบริหารงานต่างๆ จะมาจากกองทัพก็คือทางการทหารนั่นเองก็คืออย่างที่เราเห็นกันไม่ต้องพูดเยอะเนาะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอประเทศไทยแบบนี้ จำกัดเสรีภาพทางการเมือง แล้วก็ส่วนมากมาจากการบริหารจากกองทัพเนาะอาจารย์พูดลักษณะของ การเมือง ไม่มีใครมายิงอาจารย์ฝนก็จะตกด้วย
ตกแล้วครับ
ได้อยู่เนาะได้อยู่
ตกแล้วอาจารย์
คล้ายๆกับไทย รวมอำนาจนี่คือการรวมอำนาจทั้งหมดเลย อันแรกรวมอำนาจแบบคอมมิวนิสต์ ผู้นำทางศาสนา ผู้นำเผ่าและนิยมฝ่ายขวาเนาะตรงนี้คือลักษณะของการเมืองมีสองส่วน ประชาธิปไตยและรวมอำนาจ ทั้งหมดตรงนี้จะมีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจด้วย อาจารย์บอกแล้วว่าการเมืองก็คือการเมืองเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่การดำเนินธุรกิจของเราก็ปรับเข้าไปให้เข้ากับการเมืองประเทศนั้น เราจะเห็นได้ว่า หลาย ๆ ธุรกิจที่เป็นธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยเข้าไปดำเนินธุรกิจได้ในหลาย ๆ ประเทศเลย เช่น DHL เข้าไปตั้งสาขาในตะวันออกกลาง เขาไม่ได้สนไม่ได้แคร์ว่าเขาจะใช้หลักศาสนาเข้ามา เพียงแค่เขาตั้งตนหรือดำเนินธุรกิจของเขาไม่ให้ขัดต่อศาสนา แค่นี้ก็สามารถทำธุรกิจได้ หรือจะเป็นระบบคอมมิวนิสต์เราจะเห็น DHL เข้าไปดำเนินธุรกิจในจีนบ่อยเลย กระจายสินค้า เขาก็ไม่ได้มีข้อห้ามข้อจำกัดอะไร เพียงแค่เราปรับตัวบริษัทให้เข้ากันกับตัวการเมืองของประเทศนั้นนี่คือตัว